เมื่อวานครูบาอาจารย์สิ้นไปอีกองค์นะ คือหลวงปู่เอียน คนกรุงเทพไม่ค่อยรู้จักนะ ทั้งคนทางสุรินทร์นะรู้จัก สายหลวงปู่ดูล สืบทอดกันมา ได้หลายรุ่นแล้ว จากหลวงปู่ดูลก็ครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักอยู่ก็หลวงพ่อกิม หลวงพ่อคืนหลวงพ่อกิม ถัดมาก็รุ่นหลวงตาผนึก ก็ลงมาถึงตอนนี้หลวงปู่เอียน สิ้นไปเมื่อวานนี้ หลวงพ่อ ตั้งท่าจะไปเยี่ยมท่าน ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาติด เป็นโรคปากเบี้ยวไปพอดีก็ต้องหาหมออยู่ตลอดเลยไม่ได้ขึ้นไป เมื่อวันอังคารได้ข่าวว่า ท่านเป็นมาก ไม่ฉันอะไรแล้ว วันพุธเลยขึ้นไป ก็ได้ไป เจอท่าน ท่านนอน ลูกศิษย์ก็ไปกระซิบบอกหลวงพ่อปราโมทย์มาอะไรเงี้ยท่านก็พยักหน้า ท่านพูดไม่ได้ สติ ดีมากๆเลยนะ ท่านนอนหลับตาอยู่ ตอนที่หลวงพ่อกราบท่านลูกศิษย์จะบอกเนี่ยหลวงพ่อกราบอยู่ ท่านก็ยกมือรับไหว้นะนอน เห็นผลของการภาวนา อายุตั้ง96นะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมรณภาพ สติท่านยังดีมากๆเลย ร่างกายเราไม่ไหวแล้วล่ะ ฉัน ข้าวต้มตอนเช้านะได้ 5-6 ช้อนอะไรเงี้ยมากกว่านั้นก็อาเจียน ร่างกายนะขาดพลังงานขาดน้ำตาลขาดอะไรเงี้ย จะ หลับไป แต่สตินะสมบูรณ์ จิตใจดีสว่างไสว ท่าน มรณภาพอย่างงดงามอีกองค์หนึ่งนะ ลูกศิษย์กำลังพยายามสร้างเจดีย์นะสร้างไม่ทัน นี่เวลาครูบาอาจารย์หมดไปสิ้นไปนะ ก็เป็นเครื่องเตือนใจพวกเรา ว่าเราประมาทไม่ได้นะ มีโอกาสเรียนต้องรีบเรียน เรียนแล้วต้องรีบภาวนา ติดขัดขึ้นมาถามครูบาอาจารย์ได้ เพราะสิ้นครูบาอาจารย์ ที่เราลงใจให้นะ เราไม่รู้จะถามใคร ก็ต้องใช้ความสังเกตเอาเอง ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนะที่หลวงพ่อเรียนด้วยองค์สุดท้าย คือหลวงปู่สุวัต หลวงพ่อบวชได้พรรษาเดียว ออกพรรษาที่ไปหาท่าน แล้วท่านก็สิ้นไปนะรวดเร็ว ก็ตั้งแต่พรรษา ที่หนึ่งผ่านไปแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ภาวนาเอาเอง ใช้ความสังเกตเอาใช้หลักที่ครูบาอาจารย์สอนสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆทำอะไรแล้วกุศลเจริญ ทำอะไรแล้ว กุศลเสื่อมทำอะไรแล้ว อกุศลจะเกิดขึ้น เลยเกิดมากขึ้น ทำอะไรแล้วอกุศลไม่ค่อยเกิดอะไรเงี้ยสังเกตตัวเองเรื่อยๆ ใช้โยนิโสมนสิการ ถ้าเราไม่มีกัลยาณมิตรที่เราลงใจได้เชื่อมั่นได้ เราก็ใช้โยนิโสมนสิการสังเกตตัวเองเอา ที่เราทำอยู่เนี่ย กุศลหรืออกุศลมันเติบโต มันลดละอกุศลไหมมันพัฒนากุศลขึ้นมาไหมสังเกตตัวเอง